เอากับสบายดีเนาะพี่น้องเนาะอ่าคบกับข้าพเจ้าเนาะบ่าว SOM แดนเหนือเนาะอ่าไปกันเลยนะพี่น้องพากันไปหาหน่อเนาะดีนี้เนาะนี่กำลังขี่รถไปเนาะไปกับน้องชายเนาะไปหาหน่ออยู่ไกลเนาะมื้อนี้เนาะไปกันเลยนี่ทางก็เป็นทางแดงแบบนี้เนาะกำลังเดินทางเนาะเดี๋ยวนี้เนาะนี่กำลังเดินทางไปอ่ะจอดในหนึ่งก่อนเนาะพี่น้องห้ามมันห้ามรถมันอ่อนเนาะเข่งห้ามรถในหนึ่งก่อนหาไปทางน้อยเนาะเข่งห้ามก่อนนี่เบิ่งเนาะตะเวนกำลังสิออกเนาะนี่เดินทางไปเนาะยังไม่เข้าทางน้อยเนาะนี่ตอนนี้ก็กำลังสิฮอดอยู่ทางแยกขึ้นเนาะนี่เข้าไปทางนี้เลยเนาะทางน้อยนี่เนาะเบิ่งโอ้ทางนี้ก็เนาะเอาเล็กนึงเนาะอันตรายเนาะเบิ่งแต่ภูเนาะพี่น้องนี่เล็กนึงเนาะนี่เนาะโอ้นี่เบิ่งแต่ทางเลยเนาะโอ้ทางน้อยอีดีเนาะลงภูอีกโอ้พี่เบิ่งทางเนาะปื้อปื้อข้ามน้ำ
นะขายปลา
ตอนนี้เป็นกันขับเนาะตอนนี้เนาะเอ่อบ่ถ่ายแล้วเนาะพี่น้องบ่สร้างถ่ายเนาะทางมันเปื้อนกันเนาะนี่ทางเขาจะขึ้นไปนี่เลยเนาะเล็กหนึ่งเล็กหนึ่งเกือบบ่ขึ้นเนาะเราจะไปเจอกันอยู่พุ่นบนเฮาฮอดพุ่นเลยเนาะเบิ่งพี่น้องโอ้วิวความงามเนาะเขาทางให้เนาะนี่นี่เขาจะให้เฮ็ดสวนเนาะพุ่น
ตู้ว่าให้ตู้ว่ามีพระตอดอะไร
เอาตอนนี้ฮอดแล้วเนาะ
ไปเอาหมูกระดูกกูเปกล้วยลงไปเติมพุ่นเอาเอ็มกินผัดถามถือน้องกินง่ายเมื่อคืนว่าเอาน้องบ้านรถหมดเอาบุตรโทรเมื่อ
รถจอดเมียนไว้นี่เนาะตอนนี้ย่างไปนี่หากันย่างไปนะตอนนี้นะอันนี้บอกโคมือเนาะอันนี้เนาะฐานบริษัทเนาะพากันไปหาหนอสุอุยไก่เนาะเบิ่งอันนี้ให้คนสนเผ่าเราสูงตึบบ่ตึบพี่น้องแม่นแต่ปลาหนอมันเนาะบ่เห็นเข้าซ้ำเนาะนี่เบิ่งบ่มีเข้ามีแต่หญ้าเด้ นี่
ทางเลี่ยงเนาะ
เบิ่งทางลงไป
เลยคือทางบุญย่างใช่ไหม
อืม เบิ่งทางน้อยเนาะทางเข้าไปหาเนาะ นี่ เดี๋ยวนี้ฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะฮอดมันจะเอาฮอดมันจะซอกหาหนอแล้วนี่ กำลังตัดคันซอกคันเสียมเนาะนี่
ห้ากันเลยเฮานะ
ไปทางเดือแก้ว
อย่างว่าช่วงที่เรามันดักโลคันคือเป็นเนื้อกับเมนเนี่ยดับนอน่ะ
ตัดคันซอกตัดคันเสียมเดี๋ยวนี้ ฮอดบนหาหนอแล้วเนาะ
เออเดี๋ยวสิบเอ็ด
เก็บตัวให้หาหนอ
เราไปทางหัวไทยทางเหนือไป
นี่ โอ้ ไกลเนาะพี่น้องขี่รถมาก็ประมาณชั่วโมงนึงเลยย่างมาอีกเนาะย่างมาอีกประมาณสามนาที นี่ เบิ่งให้เขาเนาะ โอ้ภูอีหลีเนาะ อันนี้เราจะมาหาหนอนอันนี้เนาะ หนอนอันนี้ นี่เลยเนาะ
อ้อมไทยเขามันนอนไม่หลับ คิดแล้วไม่เห่าอ่ะ หาสายเลยอ่ะ เดี๋ยวไปขึ้นไปเหนือฮะเดี๋ยวที่ โลพี่ตรงเหนือมันไปซอสกันไหม
ไปเลย ขึ้นหัวไฮขึ้น ไป
โลนี่ขึ้นไปดิ
ขึ้นอีกขึ้น
เดี๋ยวตายมันไป กว้างกันหนอแต่ว่ามันเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันไป อ่านเขาจังความยังโหดเรานะ
อืม
กับสลาลี ภาษาเฮาก็สินะเออมีหนอนมัน
อืม
ความไม่ดี
พอร้านโค้ง
ตายตายสมอ่อนมาอันที่แห้งหนอจ้า เอาเลยเองจอมจอมหักเลย
โลหะหนอเนาะบ่ได้เนาะ มันบ่ออกละหมด เบิ่งพี่น้อง หนอก็มีคนมาหาก้อนแล้วเนาะปลาหนอกกว้างอยู่แต่ว่ามันบ่อยากออกแล้วเนาะ มันตายเลยเนาะเบิ่ง ปลาหนอบอกกว้างๆเนาะ นี่ เฮาก็เอาเป่ามาคักแน่เนาะแต่ว่าสิได้หนอพอกินดีบ่เนาะ ปลาหนอก็กว้างอยู่แต่ว่าหนอมันอยากหมดแล้วเนาะพี่น้องมีคนมาหาตลอดเลย เบิ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่ เบิ่งแต่ปลาหนอนี่ กว้างอยู่เนาะ ปลาหนอสอุยเนาะพี่น้องอยู่ภาคเหนือเนาะ เบิ่งป่าเนาะงามเขียวดีเนาะ เออโอ้ย เมื่อยนะทีนี้ อันนี้ขาป่านะพี่น้องนี่ เบิ่ง มากมันเขาเก็บราคาแพงเลยอันนี้ต้นขาป่า ใส่อันกอกอันกินนี่คักเนาะ เลาะหานอกหาหนอบู้เบิ่งป่ากว้าง นี่ คักหลายนะ พี่ นี่ หน่อแบบนี้ตายหมดแล้วหน่อนี่เนาะ เลาะหาหน่อก็บ่จวบเนาะพี่น้อง บ่พอได้กินซ้ำเนาะ บ่ออกแล้วเหรอเนาะนะโอ้ บ่ได้กินซ้ำหุ นี่ อันนี้เนาะหน่อแบบนี้นะจบดวงหนึ่ง นี่ ได้ดวงหนึ่ง นี่จบดวงหนึ่งเนาะนี่ บ่ทางขึ้นหัวภูทางไปบ่หน่อย หน่อก็หมดแล้วเนาะฝนบ่ตกเด้ อืมปลาหนอกก็กว้างกว้างแต่มันบ่ออกหน่อเนาะ ขึ้นมาหาก้อนได้แล้วก็ฝนบ่ตกเนาะ บ่ได้กีแล้วเนาะ แม้แต่หน่อตายมันจบก่อนเนาะ นี่หลังจากหาหน่อไปไปมาๆเนาะพี่น้องน้ำเหือก็แตกน้ำเหือสะน้ำเหือทรายเนาะ นี่ ก็บ่ได้หยังเนาะหน่อบ่ออกแล้วเนาะ หน่อบ่ออกแล้วก็บ่ได้เนาะ นี่ บักอันนี้เนาะกำลังขุดหน่ออยู่เนาะ มันก็บ่ได้คือกันเนาะ มัน บ่ฮอดยามมันเนาะ มันเน่าหมดแล้วเนาะหน่อสลายเน่าหมดแล้ว บ่ได้จักน้อยเนาะ มาไกลเนาะบ่คุ้มค่าน้ำมันรถ นี่ อันนี้ขวาเนาะขวาน้อยเนาะยัดขวายัดบ่ายขนาดนี้ บ่มีหน่อแล้วเนาะพี่น้อง พี่
Nó nói đó trong thì nó nói nhà.
มันปลาหนอกกว้างกว้างเนาะ
Ao nó phải ao lại đi.
แต่มันบ่ออกแล้วเนาะ
Nó ao lại cái gì nó.
โอ้
Nó có mà. Không nó.
โอ้มีขาหลายลายเนาะพี่น้อง
Ấy khi không phải lấy thêm một lần nó thì mày nó. Phải chả.
นี่พี่น้อง หลังจากหาหน่อเนาะก็บ่ได้เนาะก็พอได้กินอยู่เนาะนี่ บ่ได้อยู่กลางป่าก็หาเนาะตามกลางหอกกลางไร่กลางสวนกลางนานี่เลย พี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่ เขาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเนาะคนสภาพอาคาเราสูงเขาเนาะ เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเนาะพี่น้องเบิ่ง อยู่พูนพี่น้องอยู่ปอมภูตัวพุ่นเฮาเอารถมาไว้เนาะ ขี่รถมาก็ประมาณชั่วโมงหนึงเนาะ เฮาย่างมาอีกก็ สามนาทีสิบปลายนาทีประมาณนี้แหละเนาะ เอ่อเดี๋ยวนี้ย่างลงภูไปพี่น้อง ย่างเลาะหานอกหาหนอลงไปจักหน่อยสิกลับเฮือนแล้วเนาะ บ่ บ่ได้เนาะ พี่ มึง บ่ได้ มันหมดยามแล้ว เมื่อยตอนนี้เนาะกำลังย่างขึ้นภูไปเนาะ พุ่น
เอ๊ะหันนี่ มันทาง
เขาเป้นอเมื่อยไก
ไปทางงาน โอ้บนทางรถเนี่ย
โอ้ นี่ได้แต่สำนี้ <laughs> กำลังไปหารถมาดีเนาะ ในเนาะก็ลายไกล เปลวแพะ โอ้ เนาะมันบ่มียามห้วยแล้ว อ้าววันนี้กำลังสิกลับเฮือนเนาะ